ขณะเดียวกันนะครับพลตรีวรเดช เดชรักษาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าต้นน้ำประจำปี 2566 นะครับ ถือว่าเป็นวันป่าไม้โลกนะครับโดยมีพันเอกสุรศักดิ์พึ่งแย้มผบ.กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ค่ายรัตนรังสรรค์ระนองพร้อมด้วยสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสากว่า 400 คนนะครับร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าต้นน้ำโดยมีการปลูกพันไม้ 4 ชนิดรวม 999 ต้นนะครับเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจมุ่งมั่นมุ่งหวังให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อความสุขของส่วนรวมให้เกิดความผูกพันและจงรักภักดีนะครับทั้ง 4 สถาบันสถาบันชาติสถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะครับและมีการร่วมกิจกรรมอีกหนึ่งวิธีด้วยการคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ไปกันที่